โยกรเนื้อกล้าวประนมไหว พุทธสถานคู่ไทยแต่เก่าก่อน ครั้งกรุงศรีอยุธยาเมืองอมร ตามบทตอนกลับร้างไปตามกาล สมเด็จพระพันปีทรงริเริ่ม ทรงสร้างเสริมหม่อมหลวงมัวมุ่งประสาน นามสาละ โคดมงดงามตระการ รำลึกคุณบุรพาจารย์สมเด็จพระมหาวีรวงศ์ กราบหลวงพ่อเศียรสถิตณที่นี้ ด้วยจิตใจดี ดังประสงค์ สติมั่น คู่ตัวอยู่มั่นคง ยังยืนยงด้วยจิต ศรัทธา ต้นสาละ ตั้งเด่นเห็นประจักษ์ อนุรักษ์สืบสานพระศาสนา คู่เมืองอินทร์บุรีผ่านวันเวลา นำพาชีวิตสุข ทุกห่างไกล กราบหลวงพ่อเศียรสถิตณที่นี้ ด้วยจิตใจดี ดังประสงค์ สติมั่น คู่ตัวอยู่มั่นคง ยังยืนยงด้วยจิต ศรัทธา ต้นสาละ ตั้งเด่นเห็นประจักษ์ อนุรักษ์สืบสานพระศาสนา คู่เมืองอินทร์บุรีผ่านวันเวลา นำพาชีวิตสุข ทุกห่างไกล
หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พุสติวรวรรณเพติอิทังสัทธากปิรวัตุงอุปนิสสายะ นิโคธาราเมวิหารันโตโปครวัสสังอารัมภกเทสีติ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนาพรรณนาในมหาเวสสันดรชาดก หยิบยกเอากันทศพร อันว่าด้วยปฐมเหตุแห่งการแสดงมหาเวสสันดรชาดก ปารภฝนโบกขรพัดเป็นเหตุตั้ง และว่าด้วยอดีตชาติของพระนางผุสดีผู้มีความปรารถนาในตำแหน่งพระพุทธมารดา อันตนกระทำไว้แล้วต่อเบื้องพระหัตถ์พระพักตร์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ตลอดถึงพร10ประการที่พระนางผุสดีได้ทูลขอต่อองค์อมรินทร์จอมเทวราชเพื่อเป็นธรรมบันเทิงส่งเสริมศรัทธาประสาทะคุณงามความดีของสั้นสาธุชนพุทธบริษัทเป็นลำดับสืบต่อไป ดำเนินความตามพระบาลีว่าเมื่อองค์สมเด็จพระศรีสรรเพชญสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลายได้ทรงชำนะพญามารและเสนามารด้วยบารมี30ทัศกำจัดกิเลสานุสัยที่นอนเนื่องในสันดานตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ายังหมื่นโลกธาตุให้สถานสะเทือนเลื่อนลั่น ยังเสียงสาธุการแห่งเทวดาพรหมทั่วจักรวาลให้เป็นไป พร้อมอรุณรุ่งแห่งเพ็ญวิสาขมาศ บนโพธิบัลลังก์อันประเสริฐและทรงรับอาราธนาจากท้าวสหัมบดีพรหมประกาศพระสัจธรรมยังเวไนยสัตว์ให้ดื่มด่ำ อมฤตสุขอันเกิดจากมรรคผล ตามสมควรแก่อุปนิสัยแห่งตนแห่งตนแล้ว ครั้นถึงพรรษาที่สี่พระพุทธองค์ทรงดำรัสอาราธนาจากการุทายีเพื่อเสด็จไปยังกรุงกบิลพัสบ้านเกิดเมืองนอนตามพระราชประสงค์ของพระเจ้าสุทโธทนะพุทธบิดา ใช้เวลาเดินทางครั้งนั้นสิ้น2 เดือนตลอดระยะทาง60 โยชน์ จนลุถึงกรุงกบิลพัสประทับอยู่ณนิโคธาราม ที่บรรดาพระประยุรวงศ์ทั้งหลายได้จัดต้อนรับลำดับนั้นพระเจ้าสุทโธทนะพร้อมทั้งเหล่าศากยราชมาประชุมกันโดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อจะชมเชยบารมีของพระพุทธองค์ กลายเป็นสมาคมแห่งญาติที่ยิ่งใหญ่ ไม่เคยปรากฏมาก่อนในที่อื่นใด แต่เจ้าสักยะที่มีอายุและสูงส่ง หาได้ทำความเคารพต่อพระพุทธองค์ไม่ ด้วยมีทิฏฐิมานะถือว่าตนเองนั้นมีอายุและมีศักดิ์สูงกว่าพระพุทธองค์ ซึ่งยังหนุ่มและมีอายุน้อย พระชินสีจอมธรรม ทรงทราบเหตุนั้น จึงทรงอิทธิปาฏิหาริย์ให้เหล่าพระประยุรญาติได้ประจักษ์ทำลายทิฏฐิความถือตัวถือตนให้หมดไป ยังความเลื่อมใสให้เกิดขึ้นยอมรับนับถือตนอภิวาทบันทาก้มกราบ แม้พระเจ้าสุโธทนะพระพุทธบิดาก็ถวายอภิวาทเช่นกัน ในบรรดลนั้นฝนโบกขรพรรษมีเม็ดละอองสีแดงก็โปรยปลายลงมาในท่ามกลางแห่งสมาคมแห่งญาตินั้น กล่าวกันว่าฝนโบกขรพรรษนี้ จะยังผู้ต้องเปียกให้เปียกชุ่มชื่นเย็นฉ่ำทั่วสะพางกาย ส่วนผู้ไม่ปรารถนาจะเปียก แม้ความชุ่มแห่งขนก็ไม่ปรากฏแก่ผู้นั้น ยังความอัศจรรย์และปิติให้บังเกิดแก่เหล่าพระประยุรญาติและเหล่าสาวกเป็นอันยิ่ง ลำดับนั้นภิกษุทั้งหลายจึงทูลถามถึงเหตุอัศจรรย์แห่งฝนโบกขรพรรษนั้น พระศรีสรรเพชญอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงเผยพระดำรัสตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายมิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อนเมื่อเราเสวยชาติเป็นพระเวสสันดร บำเพ็ญทานบารมี ฝนโบกขรพรรษนี้ก็เคยมีมาแล้ว ดังนี้ ภิกษุทั้งหลายใคร่ปรารถนาจะฟังถึงกราบอาราธนา พระพุทธองค์ชินสีเจ้าจึงได้ตรัสยกนิทานในอดีตภพมหาเวสสันดรชาดกปรากฏเหตุแห่งฝนโบกขรพรรษเป็นลำดับทั้งหมดนี้ เป็นปฐมเหตุแห่งการตรัสมหาเวสสันดรชาดกในกันนี้ มีทั้งหมด 13 กัน ในกันแรกเรียกว่ากันทศพร มุ่งสอนให้เห็นถึงความสำคัญของการอธิษฐาน การทำคุณงามความดี แล้วต้องมีเป้าหมายที่ตนต้องการและปรารถนาอันชัดเจน เพราะหากไม่มีเป้าหมายแล้ว ความพยายามในการทำความดีก็จะเคว้งคว้างเลื่อนลอย ไม่มีพลังผลักดัน ไม่มีแรงจูงใจให้มั่นคงแน่วแน่ในการทำคุณงามความดี เรื่องราวของพระนางผุสดีในการทศพรนี้จะเป็นตัวอย่าง อันดีแก่การขออธิษฐานธรรม คือเป้าหมายของการทำความดีดังจะกล่าวเป็นลำดับไปดังนี้ ในอดีตการล่วงแล้วแต่ปางหลัง มีพระกษัตริย์พระองค์หนึ่ง พระนามว่าสัญชัยผู้ครองนครเชอุดร ในแคว้นสีพี มีพระมเหสีทรงรูปสิริโฉมงดงามผิวพรรณพระนามว่าผุสดี ผู้เป็นพระมารดาแห่งพระโพธิสัตว์เวสสันดร และจะเป็นพุทธมารดาในอนาคตการข้างหน้า การที่พระนางผุสดีได้เป็นพระมารดาของพระโพธิสัตว์นั้น หาได้เป็นความบังเอิญแต่อย่างใดไม่ แต่เป็นการเพราะอำนาจแห่งสัตยาธิฐานในอดีตการที่ตนได้กระทำไว้แล้วต่อหน้าพระพักตร์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามววิปัสสี ตั้งแต่ภัททกัปนับย้อนหลังไป10 กัป ในการนั้นพระนางผุสดีได้บังเกิดเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าพันธุราช ผู้ครองนครพันธุมดี มีพระคณิษฐภคินีพระองค์หนึ่งพระนามวสุวรรณมาลา ในวันหนึ่งพระเจ้ามัทุราช พระราชบิดาได้พระราชทานแก่นจันแดงอันมีค่าแก่พระนางผุสดีพระราชธิดา พระนางก็ทรงยินดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะแก่นจันแดงนั้นเป็นของหอมเหมาะแก่การทำเครื่องประทินโฉมของสตรีเป็นอย่างยิ่งนัก นับว่าเป็นของขวัญที่ต้องแก่วิสัยของหญิงสาวเป็นอย่างยิ่ง แต่แทนที่พระนางจะนำแก่นจันนั้นไปทำเครื่องลูบไล้ประโคมผิวเสีย แต่พระนางกลับเอามาครุ่นคิดในสิ่งที่หญิงสาวแรกรุ่นไม่นิยมกันว่า อันธรรมดาความงามนั้นเป็นของไม่จีรังยั่งยืน ไม่นานก็ต้องเหี่ยวแห้งเปลี่ยนแปลงไป ความงามแห่งงามใจงามศีล งามด้วยธรรม งามด้วยคุณงามความดีเท่านั้นที่จะยั่งยืนยงทำให้เรา แก่ไม่น่าเกลียดแก่อย่างมีคุณงามความดีอย่ากระนั้นเลยเราจะทำแก่นจันนี้ให้กลายเป็นบุญกุศลติดตามเราไปตลอดทั้งในชาตินี้และชาติหน้า เมื่อคิดได้ดังนี้แล้วจึงได้ไปหาพระราชบิดาทูลอนุญาตให้นำแก่นจันหอมไปบูชาพระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีเป็นประมุขซึ่งประทับอยู่ณมฤคทายวันวิหารใกล้กรุงพันธุมดีนั่นแล พระเจ้าพันธุมราชทรงอนุโมทนาด้วยปีติยิ่งในการกุศลครั้งนี้แล้วพระนางผุสดีพระราชธิดาได้บดแก่นจันทร์ให้เป็นผงจุนอันละเอียดอ่อนใส่ผอบทองคำนำไปโปรยเป็นเครื่องสักการะณรอบพระราชคันธกุฎีก่อให้เกิดกลิ่นหอมฟุ้งตลบอบอวลไปทั่วพระวิหารแล้วจึงเสด็จไปเฝ้าพระองค์พระปัสสีพระพุทธเจ้าสดับพระธรรมเทศนายังใจให้เอิบอิ่มในรสพระธรรมนั้นแล้วจึงประกาศถึงความปรารถนาเฉพาะพระพักตร์ของพระบรมศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงไว้ซึ่งอนุตตรธรรมหาผู้เสมอมิได้ด้วยอำนาจที่หม่อมฉันได้ทำสักการบูชาพระองค์ด้วยจุลแห่งแก่นจันนี้ขอให้หม่อมฉันสำเร็จความปรารถนาได้เป็นพระมารดาของพระพุทธเจ้าผู้เป็นคุณอันประเสริฐเช่นกับด้วยพระองค์ในอนาคตการข้างหน้าโน้นเถิดขออำนาจแห่งบารมีทานจงปกป้องคุ้มครอง อย่าให้หม่อมฉันคลาดเคลื่อนจากผลที่ปรารถนานี้แล้วพระศาสดาวิปัสสีทรงเล็งเห็นมูลเหตุคือศรัทธาอันมั่นคงของพระนางจึงอนุโมทนาพยากรณ์ว่า ความปรารถนาของเธอจักสำเร็จอย่างแน่นอนในอนาคตการโน้นแล พระราชธิดาผุสดีครั้นได้สดับพระพุทธพยากรณ์เช่นนั้นแล้วก็มีความปราบปลื้มปริติยินดีเป็นอย่างยิ่งนับการณบัดนั้นเป็นต้นมาพระนางไม่ได้ประมาทในการทำทานรักษาศีลหมั่นทำนุบำเพ็ญกุศลอยู่จนตลอดสิ้นอายุไขของตนแล การทำคุณงามความดีตั้งสัจจยาธิฐานนี้เป็นการตั้งเป้าหมายแห่งการทำความดีเอาไว้ทำให้ตนตั้งมั่นในคุณงามความดีไม่ไขว้เขวไปในทางอื่นและผู้ที่จะทำสัตยาธิฐานนั้นนอกจากจะทำความดีและมีการเป้าหมายแห่งการทำความดีแล้วจะต้องเป็นผู้ไม่ละปัญญารักษาสัจจะเพิ่มพูนจาคะและมีอุปสมะคือความสงบใจด้วยการทำคุณงามความดีทุกอย่างจะขาดสติปัญญาความรู้ชัดไม่ได้ จะเห็นได้จากพระนางผุสดีพระราชธิดา พอได้รับแก่นจันหอมก็เกิดปัญญาพิจารณาเห็นว่า หากเรานำแก่นจันนี้มาประทินผิวกายของตน ก็จะมีความงามเพียงชั่วครู่ชั่วคราวไม่จีรังยั่งยืน ควรที่เราจะอาศัยแก่นจันนี้สร้างบุญกุศลอันเป็นคุณงามความดี ความงามที่แท้จริงและการที่พระนางตั้งความปรารถนาให้เป็นพระมารดาของพระพุทธเจ้านั้น ย่อมบ่งชี้ถึงปัญญาของพระนาง เพราะตำแหน่งพุทธมารดานั้นเป็นสถานะที่ยิ่งใหญ่ และบุตรที่จะเกิดมานั้นเป็นบุรุษที่ทรงไว้ซึ่งบุญญาธิการล้ำเลิศที่สุดในโลก หัวใจของสตรีนั้นจะมีอะไรเปรียบปรีดาไปด้วยการได้บุตรที่ดีนั้นไม่มี นี่คือส่วนแห่งปัญญาของพระนาง อันลำดับต่อมาต้องมีสัจจะคือความจริงใจ ความดำรงตั้งมั่นไม่ไขว้เขวจากสิ่งที่รู้ด้วยปัญญานั้น เห็นด้วยปัญญาว่าตำแหน่งพุทธมารดานั้นมีประโยชน์เกื้อกูล เป็นฐานะที่ยิ่งใหญ่ ก็ดำรงตั้งมั่นต่อตำแหน่งนั้นไม่ไขว้เขวออกไปจากเป้าหมายนั้น นี่ก็คือสัจจะความจริงใจ ความดำรงมั่นไม่เอ็นเอียงไปทางอื่นนอกจากจะมีปัญญาและสัจจะความจริงใจแล้ว ยังต้องมีจาคะคือความเสียสละวัตถุสิ่งของต่างๆ ด้วยความเห็นแก่ตัวเสียสละความสุขสบายเล็กๆน้อยๆ ดังพระนางผุสดีเสียสละแก่นจันทร์แทนที่จะยึดไว้เป็นของตน ก็เสียสละบูชาแด่พระรัตนตรัยครั้นได้รับพุทธพยากรณ์แล้ว พระนางก็เสียสละความสุขสบายที่เคยมีมาก่อน มาเอาใจใส่ขวนขวายในการทำบุญบำเพ็ญบุญให้มากขึ้น เสียสละผลส่วนน้อยเพื่อผลอันใหญ่ในภายหน้า ข้อสุดท้ายคืออุปสมะคือความสงบใจรู้จักการรอคอยผล ไม่ร้อนรนกระวนกระวายออกไปให้ผลเร็วๆยิ่งถ้าปรารถนาฐานะที่ยิ่งใหญ่ ย่อมต้องตั้งใช้ความพยายามเป็นอันมาก ยิ่งต้องรู้จักสงบใจอย่าร้อนด่วนเกินไป เพิ่มพูนจาคะอุปสมะอยู่รู้สงบใจ เป็นผู้มีคุณธรรมควรที่ตั้งสัตยาธิฐานให้เกิดมีในตน พระนางผุสดีครั้นสิ้นอายุขัยแล้ว ก็ได้บังเกิดเป็นพระนางเทพอัปสรนามว่าผุสดี ดำรงตำแหน่งเป็นพระชายาแห่งองค์อมรินทรเทวราช ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เสวยทิพยสมบัติอย่างสุขสำราญพระทัย ไม่มีใครปราณอยู่ณที่นั้น จำเนียรการต่อมาบุพนิมิตแห่งการสิ้นอายุไขก็มาปรากฏแก่พระนาง คือดอกไม้ที่ประดับกายเหี่ยวเฉามีเหงื่อไหลออกจากพระกาย รัศมีไม่เรืองรองภูษาเครื่องประดับมีสีหม่นหมอง และจิตใจไม่ยินดีในทิพยสมบัติ เมื่อองค์อมรินทรเทวราชทรงพิจารณาบุพนิมิต5อย่างของเทพอัปสรผุสดีนั้น ก็ทรงรู้ทันทีว่าถึงเวลาที่พระนางอัปสรผุสดีจะต้องจุติจากสวรรค์แล้ว จึงนำไปสู่นันทวันสวนสวรรค์อันรื่นรมแล้วก็ตรัสบอกถึงเหตุแห่งการสิ้นอายุไข จะต้องไปเกิดเป็นมนุษย์นั้นแล้ว ครั้นได้ฟังพระนางผุสดีเทพอัปสร จึงขอพร10ประการดังนี้ 1. ขอให้หม่อมฉันมีในตาดำขลับงามดุจในตาเนื้อทราย ได้เกิดในปีเดียว 2. ขอให้หม่อมฉันมีคิ้วโคงอนประหนึ่งจันทร์เสี้ยวปรากฏบนฟากฟ้าเบื้องประจิมทิศ 3. ขอให้นามว่าผุสดีเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความหลัง 4. ขอให้มีบุตรที่เลิศล้นด้วยคุณ คนยากได้มาพึ่งพา มีเกียรติยศรุ่งเรืองแม้ชาวต่างแคว้นก็บูชา 5. ยามทรงครรภ์ขอให้อุทธรอย่าได้นูนโยออกมา ให้มีสันฐานโอนน้อยๆดุจคันศรช่างเหลาดีแล้ว 6. ขอให้ปทุมถัด ทั้งคู่มีสันฐานสมส่วนดังดอกบัวตูมอยู่ ชั่วนิจนิรันดร์ 7 ขอให้มีเกศาดำสนิทอยู่ตลอดอย่าให้มีเส้นงอกขาวแม้เพียงเส้นเดียว 8 ขอให้มีผิวพรรณผุดผ่องใสสะอาดสะอ้านอย่าได้มีตำหนิจุดด่างดำ 9 ขอให้หม่อมฉันมีอำนาจสามารถปลดปล่อยนักโทษได้ 10 ขอให้หม่อมฉันได้เป็นมเหสีแห่งพระราชาแคว้นศรีพิราชอันไพบูลย์ด้วยโภคะและเกียรติยศ ครั้นท้าวสักเทวราชประทานพรทั้ง10ประการให้ตามความประสงค์แล้ว พระนางผุสดีก็เคลื่อนจุติจากโลก จากเทวโลกมายังโลกมนุษย์ แต่ด้วยผลแห่งกรรมนั้นแล เรื่องราวเป็นเช่นไรขอให้ติดตามในกันต่อไป ทศพรกันนี้ประดับด้วยพระคาถา19พระคาถาดังนี้แล ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง